เครื่องบิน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  ดูนะ เย็น เตียง
เป็นแบบมินิมอลลายทิวลิป
มาลืมกุญแจรถครับ ถึงที่จอดรถแล้ว แล้วก็แต่ของเก็บไว้บนรถหมดแล้วนะ เพราะว่าจริงๆแล้ว ลืมล็อกรถ ตั้งแต่วันอาทิตย์ วันนี้วันพุธ ตายตาย ตายนะครับ ตอนนี้ สิบโมงสี่สิบอะ ไปดูกันว่าจะถึง สัตหีบกี่โมง ไป
กำลังไปแล้ว เย้ สวัสดีค่ะ น่ะทำไมท้องฟ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ ปล่อยจรวดเหรอ
ข้างหน้ามีเก้าอี้สีขาว
ถึงแล้วร้านอาหารเจ๊ปาหน้าเขาซีฟู้ด
มาแล้วข้าวผัด อันนี้เนื้อปลากระพงผัดพริกเกลือ
หนึ่งสองสาม ว้าว ปลากระพงทอดพริกเกลือ อืม กรอบแล้วก็อร่อยอ่ะ ตอนแรกแอบผิดหวังว่าไม่มาในมะพร้าว แต่ว่าให้อภัยเพราะว่ารสชาติอร่อย จากนั้น นี่นี่จะเครื่องบินบน โอ้
จุดเริ่มต้นเขตกลางเต็นท์
คือตะกี้ลงไปมาแล้ว แต่ว่า เขาบอกว่าให้ขับรถเข้าไปอีก แล้วคือ ลูกตาลโทรไปใช่ไหม แต่ว่าให้เพียวเป็นคนคุย แล้วเขาตกใจแกเขาตกใจบอกว่า อ้าว เป็นเสียงผู้ชายอะไรอย่างงี้เขาบอกว่า เออ ขอโทษนะคะที่ตกใจเพราะว่ากลัวลูกค้าแบบโทรมาจากเพจปลอมอะไรอย่างเงี้ย มันมีเพจปลอมระบาดอยู่
เพราะไงป้ายมันเขียนว่าตรงไปอีก
ใช่ ตรงไป อ๋อเนี่ยเนี่ย เออ มีป้ายอยู่ ตรงไปอีกครับผม นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เครื่องบิน
เป็นคาเฟ่เขาเป็นคาเฟ่ โอ
ว้้าว อุ้ยมีอ่างด้วย
ตีฟองคุณลูกค้าถ้าน้ำเยอะแล้วลูกคุณลูกค้า
ค่ะ
อยู่นี่นะคะสวิตช์ไฟที่สำหรับตีฟองค่ะ
อ๋อสำหรับตีฟอง
ใช้แล้วคุณลูกค้าก็วางปิดทีนะคะ
ได้ค่ะ
อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
คุณลูกค้าเชิญด้านในค่ะ
โอ้มี welcome drink ให้ด้วย ขอบคุณนะคะ อันนี้เป็นเต็นท์ของเรา ข้างในหน่อยสิ
เปิดไฟด้านนอกนะคะ
ว้าว
แล้วก็ภายในเต็นท์นะคะ กับอาหาร
นี่ไง
คุณลูกค้าคะ ทะเลอย่าเพิ่งลงไปเล่นนะคะ เดินชายหาดได้ มีแมงกะพรุนตอนนี้แมงกะพรุนกำลังมาตาม
อ๋อ
อ๋อ
กระแสคลื่น ลูกค้าโดนค่ะ
ว้า
โอ
อ๋อ
้
แต่มันจะเป็นแมงกะพรุนถ้วยมันคือแต่มันก็คันนะคะลูกค้าใช่
คุณ คุณลูกค้าอยู่ขอโทษขอโทษ ลืมไป เออลูกอ่ะ
ใช่
มีปิ้งย่างไหมหรือจะสั่งหมูกระทะถ้ามีปิ้งย่างเองก็ถาดเราทางเราจะบริการให้นะคะ
อ๋อ
คือตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าระหว่างไปซื้อมาปิ้งย่างหรือว่า
ถ้าสมมติลูกค้า
ลูกค้าปิ้งย่างเองหรือไปซื้อเองเนี่ยเราก็มีถาดให้นะคะค่ะ
อ๋อถ่านก็คือปิ้งอันนั้น
ใช่ค่ะเดี๋ยว
ปิ้งบาร์บีคิว
ไปดูห้องน้ำไหม
ไปดูห้องน้ำกัน
แต่ก็สงบดีนะ มามาวันธรรมดา
อืม ยังไงอะเลื่อนเหรอ แล้วก็ง้างเต็มที่เลย
<laughs> ผัก ผักเต็มที่
อุ้ยห้องน้ำสวยนะ
เปิดไฟ นี่กัน
เฮ้ยห้องน้ำแบบ เล่น
มีอยู่ดวงเดียวอะไฟ สองดวง เครื่องบิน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  <laughs> ดูนะ
ตกใจ กลัว
กลางคืนน่าจะไม่ค่อยวิ่งปะ โอ้นี่ไงเขามีชูชีพให้เราเล่นด้วยถ้าเกิดเราจะไปลง อืม
สวยอยู่นะห้องน้ำ
อ๋อทำดีนะนอนเร็ววันนี้สี่ทุ่มก็นอน ทำได้ไหม
อืมตรงนี้โดนตัวเล็กกัดไม่รู้ที่หน้าก็
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวค่อยไปหาหมอ
ตัวเล็กกัดไม่รู้
หืม อันนี้อันนี้ก็ของที่นี่เป็น เป็นรถบ้าน แล้วก็ที่นี่ก็เป็น เป็นเต็นท์ติดแอร์ครับทุกคน สบายละทีนี้ บรรยากาศใหม่ๆ ชืบข้างในเต็นท์ก็เป็นอย่างนี้ ทีวี กา ตู้เย็น เตียง นี่ครับแล้วก็แอร์ตั้งอย่างนี้เลย เป็นบรรยากาศใหม่ๆนี่ ที่นั่งดูทีวี ลำโพงมาชอล กล่องสแตนลีย์อันนี้ทำอะไร อ่ากล่องอุปกรณ์เก็บ ตกแต่งนะแต่ว่า เราคงไม่เก็บอะไรเพราะงั้นเดี๋ยวลืม ยิ่งเป็นพวกขี้ลืมอยู่แล้วด้วย ไหนไหน คิดว่าเป็นน้ำอะไร
น้ำลิ้นจี่ นี่ว่าน้ำลิ้นจี่ไหม เออหนาวละ
สวยมาก โอ้โห วิวตรงนี้หลักล้านเลยครับ เป็นหาด EOD นะครับ ภายในสนามบินอู่ตะเภา ไหนคุณผู้หญิงทำอะไรอยู่ ไม่ออกมาเล่นทะเล เขากำลังถ่ายคลิป ไปลงช่อง TikTok ของเขาอยู่นะ ช่อง YouTube ช่องนี้จะเป็นช่องใหม่ครับที่ เราสองคนกำลังทำขึ้นมา ยังไงฝากสนับสนุนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เขาลองทัก
ได้ แต่ว่าเสียดายนะ ถ้าจะได้เล่นน้ำได้แต่ว่าไป
ถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้ค่ะ
สวยมากนี่คอนเทนต์ซ้อนคอนเทนต์ <laughs>
ถ่ายรูปให้หน่อย
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ถ่ายให้หน่อย
ถ่ายไงครับ ถ่ายรูปเหรอ ไหนมองกล้องก่อน อืม สวยมากนะ สงบดีด้วยครับ วันนี้วันธรรมดาคนไม่ค่อยเยอะ มาอยู่ทะเลแต่ว่า ไม่กล้าลงเล่นทะเลครับ เล่นทะเลครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ จำไม่ได้
โอ้น้ำล้นแล้วมั้ง
อุ้ยลืม นี่สว่างขึ้นแล้วสิเปิดไฟนอกเต็นท์ โอ้ ริมทะเลก็ต้องปิ้งย่าง
ใช่
แต่ว่ารอบนี้เปลี่ยนจากซีฟู้ดเป็นบาร์บีคิว ก็ได้แหละ
เฮ้ย ใส่อย่างนั้นเลยเหรอ
อืม โอเคอ่ะ ฮะ
อย่า พอเวลามาทะเลก็คือต้องกินมาม่าไม่รู้ทำไมอ่ะ มันจะแบบได้ feel อ่ะได้ feel กว่าตอนกินอยู่ที่บ้านอ่ะ
ทั้งมาม่าทั้ง ทั้งทะเลทั้งกางเต็นท์เลย
อืม
ตรงนี้เรามาครบนะ มาม่ากระทะบาร์บีคิว
อืมฮึ อืม หมูกระทะ บาร์บีคิว มาม่า มาม่า
อืม
ครบ
สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนก็ อาบน้ำเรียบร้อย ตอนนี้สิบโมง สิบห้าแล้ว เขามีอาหารเช้ามาเสิร์ฟนี่ ชืบ เป็นข้าวต้มกุ้ง กับกะเพราหมูสับ อยู่ใกล้สนามบินก็จะได้ยินเสียงเครื่องบิน แล้วก็ เออเสียงธรรมชาตินก ขยันร้อง เมื่อก่อนคิดว่านกมันจะร้องตอนแบบเออใกล้จะเช้า ตื่นมาดูนาฬิกาตีสองสี่สิบแปด มันก็ร้อง <laughs> ดังแบบปกติ <laughs> โอ้โห ตาหายไปไหนละ สว่าง นี่ โอ้เห็นเส้นขอบฟ้า มาทะเลแล้วไม่ค่อยได้เล่นทะเลทุกคน เพราะว่า ทะเลน่ากลัว เมื่อวานแต่เมื่อวาน ในช่อง TikTok เราถ่าย เราถ่ายคอนเทนต์ลงไปแล้วนะครับ ก็ไปติดตามดูได้ที่ช่อง เบบี้ลูกตาลนะครับ ถ้าสมมติว่าในชีวิตนี้กินอาหารได้แค่อย่างเดียว พี่จะเลือกอะไร
อืม ยาก อืม
ของลิ้นกะเพรานี่แหละกะเพราหมูสับ ไข่ดาว เมนูที่อยู่ได้ ทั้งชีวิต
ยาก สปาเกตตี้เหรอ
ทั้งชีวิตเลยนะไม่เลี่ยนเหรอ เพราะว่ากะเพราลิ้งเนี่ย มันสามารถ เป็นกะเพราใส่แบบใบกะเพราอันนี้ใส่พริกหยวก กะเพราใส่ หน่อไม้กะเพราใส่ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
กินได้หมดครับ
ก็สปาเกตตี้มีว่าสปาเกตตี้โหระพาสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศ
มันต้องเป็นเมนู คาโบนาร่าหรือว่าอะไรเงี้ยไม่เหมือนกันนะ
สปาเกตตี้อืม ผัดขี้เมากะเพราก็ได้
เอ้า ไม่คิดหน่อยเหรอ หลับสบายไหมครับเมื่อคืน
เมื่อคืนจริงๆหลับสบายจนกระทั่ง อาโบตื่นนั่นแหละ
อืมเครื่องบินบิน
ไม่เห็นได้ยินเสียงเครื่องบินอ่ะ
แล้วได้ยินแล้วตื่นตอนไหน
ตื่นตอน อาโบปรับแอร์
ลุกขึ้นมาปรับแอร์
เสียง อืมเสียงติ๊ดตื่น แต่เสียงเครื่องบินไม่ตื่น
มันเป็นความรู้สึกของ ของการที่ อะไรนะ มีคนลุกออกจากเตียงใช่ไหม
อืมตอนลุกก็ไม่ตื่นนะ
จริงเหรอ
อืมตื่นนอนติ๊ด
นี่ชงกาแฟมา
feel เหมือนมันนาฬิกาปลุกมั้ง แบบมีเสียงติ๊ดอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่นี่เขามีเนี่ยให้ดูด้วยนะเต็นท์ตรงนี้
อืม
อืม
ดีอะเหมือนอยู่โรงแรมเลย ครบทุกอย่าง
มีครบหมดเลยครับ เคาน์เตอร์บาร์ก็
เนี่ยชงกาแฟมา
มีเคาน์เตอร์บาร์บริการเนาะ
อือฮึ
ไป ได้เวลากลับบ้านแล้ว บ๊ายบายยัง บ๊ายบาย
กลับบ้านกัน
กลับบ้านแล้ว
ไปสิงคโปร์กันต่อเย้
เดี๋ยวเจอกันต่อทริปสิงคโปร์ครับ เอ้ย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะครับ ยัง ยังไม่จบ อยู่ใกล้บริเวณ Sterling Seastar ที่พักเมื่อกี้ ว้า สวย ใช่เจ๊
วางของก่อน กินอะไร
โอ้เพิ่งกินกาแฟมาโอ้แมวละ
กินไง มัทฉะ
จิบจิบนะ
เอามัทฉะส้มค่ะ
อ่าพอดีว่าน้ำส้มหมดค่ะ
มียู
เป็นยูสุแทนได้ไหมคะ
เอ้ยเอาลาเต้ดีกว่าค่ะมัทฉะลาเต้
เอาแบบ
โอเคปะ แต่เค้กได้นะ ไม่มีชีสเค้กก็
ชีสเค้กมีค่ะ
ไหนอ่ะ
จะเป็นตัวที่มีวิปครีมข้างบนเลยค่ะพี่
หมายถึงว่าข้างหลังมันมีสีใช่ไหม
ใช่
อ่า
จะมีเบอร์บอกนะคะว่าค่ะเบอร์ไหนเบอร์
ก็ดีนะ สวยได้เลย ไม่ต้องลุ้น
เท่าไหร่คะอันถ้าเป็นถาดหัวใจ
ถ้าเป็นอ่าตัวนั้นจะห้าสิบเก้าบาทค่ะถ้าเป็นตัวสี่เหลี่ยมจะเป็นเจ็ดสิบเก้าบาท
อันนี้ก็คือเหมือนเราเอาไปเพ้นท์ลายเพิ่มเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปั๊มใหม่ สองแล้วกัน สองแบบปึ้งปึ้งนี่เห็นไหม เป็นสีนี้กับสีนี้ อุ้ยตื่นเต้นมาก เป็นแบบมินิมอลลายทิวลิปเหมือนทิวลิปไหม
รอบนี้ครึ่งชั่วโมงนะ
เหมือนทิวลิปไหม
<laughs> เหมือน
น่ารักไหมทุกคน
ครึ่งชั่วโมงได้
โอเค ถือว่าทำเวลาได้ดีไหม
ได้ดี ก็สงบดีนะ เรานั่งคาเฟ่แบบนี้แล้วก็เห็นวิวทะเลนะ ยังไงเดี๋ยว ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ น่าจะไปเป็นทริปสิงคโปร์เนาะ
ใช่ทริปสิงคโปร์ไปกัน
ใช่ครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ มีคนลงมาเล่นน้ำตรงนู้น